คิดเรื่องนอกเรื่องที่เราเป็นน่ะทางนอกเนี่ยมันเขาเรียกหมายถึงว่าอวิชชาเป็นอวิชชาเลย เพราะเรา ไอ้คำว่า ทำมัน หมายก็ทำทางใน ทางนอกเนี่ยไม่ทำเขาเรียกว่าฝึกสติ ไอ้สติ ก็หมายถึงไอ้ตัวภาษาธรรมเขาก็เรียกผัสสะตัวนั้นแหละเขาเรียกสติ ผัสสะเรารูปตัวกระทบบ่อยๆรูปกระทบรูปเลยมันก็ไปเราก็ดูผัสสะคือความรู้สึกเฉยๆดูความรู้สึก แค่นั้นเอง ถ้าเราไม่ละ ไอ้ทางนอก รู้สึกมันก็ไม่เกิด เพราะมันเป็นตัวอวิชชาเลย
ค่ะ
เราคิดทางนอกมันก็เป็นอวิชชา เราไปพูดทางนอกมันก็เป็นอวิชชา เขาเรียกอวิชชา อวิชชามันแปลว่าไม่รู้ มันก็ทำพอมีอวิชชาแล้ว ความที่รู้เราที่จะรู้มันก็ไม่รู้ เพราะมันมีอวิชชาอวิชชามันแปลว่าไม่รู้อวิชชาวิชามันแปลว่ารู้ พอเราทำให้ใจกับคำว่ารู้สึกก็รู้สึกพอรู้สึกพอเราจับก็รู้สึกนี่เราก็วิชาเกิดขึ้นแล้ววิชาถ้าเราไปพูดเรื่องอวิชชาอีกมันก็ไปทางอวิชชาอีก
ค่ะ
เขา ไอ้ของที่เราจับได้น้อยความรู้สึกเนี่ยจับได้ตัวเดียวเนี่ยเราไปพูดข้างนอกมันก็เป็นอวิชชาอวิชชาความรู้สึกมันก็ไอ้รู้สึกเราก็ไม่รู้เพราะอวิชชาเราไปกินเลยตอนแรกเราได้ปุ๊บได้วิชาพอเราไปพูดข้างนอกปุ๊บมันก็เป็นอวิชชา
ค่ะ
อวิชชาก็เอาของเราไปลากกันไปเนี่ยเรามีอวิชชาเป็นแก่นสารนี่ถ้าเราลึกปุ๊บเนี่ยเราเริ่มจับนี่เขาเริ่มเขาละพอจับได้เขาเริ่มรู้สึกเนี่ยเขารู้สติแปลว่ามีสติแล้ว ตอนนี้เราลึกไปบ่อยลึกไปบ่อยคือมีวิชา รู้สึกมันระลึกไปบ่อยหมายถึงว่าความรู้สึกมันก็ขยายกว้างเขาก็เรียกว่าวิชาเกิดขึ้นแล้วความรู้เกิดขึ้นแล้วความรู้ใหม่เกิดขึ้นแล้วแก่เราแต่นี่
ค่ะ
เราต้องหยุดอวิชชา เมื่อเราเรื่องนี้เราไปพูดเรื่องทางนอกอีกมันก็เป็นอวิชชาอีกทำอยู่เงี้ยมันก็ไม่ได้นั่นแหละคำว่าวิชาหมายถึงว่ามันมีทั้งสติหนึ่งสติหนึ่งสมาธิหนึ่ง รู้ความรู้สึกหนึ่งปัญญาหนึ่งจิตหนึ่งพวกนี้เป็นวิชา ถ้าเรารู้เรื่องนี้มันวิชามันเกิดถ้าเราไปรู้เรื่องนอกอวิชชามันก็เอาไปกินพอเรารู้เรื่องนั้นไอ้ตัวที่ อวิชชาของเราจะรู้นิดนิดเนี่ยมันก็หายไป เพราะอวิชชามันเอาไปกินมากกว่าเพราะอวิชชาเราไปพูดอวิชชามากกว่าแต่นี่เรา ถ้าเราต้องการรู้สติเราก็ต้องหยุดอวิชชาทำวิชาให้มันเกิด ทำความรู้น่ะให้มันเกิดแต่นี่ไอ้ความรู้ด้านทั้งไหนในตัวเราเราจะไม่มีเพราะความรู้ด้านนอกเราไปกินหมดเรายึดไม่ได้ด้านนอกเรื่องนอกตัวเรื่องนอกตัวเราสร้างเนี่ยเราก็เอาเรื่องเก่าเราเก่าแหละที่เป็นรู้มาแล้วมาพูดกันอยู่ซ้ำไปซ้ำไปซ้ำมา นะเขาเรียกว่าจิตมันไม่ไปหน้ามันเอาเรื่องเก่ามาพูดเรื่องใหม่มันจะเอาเรื่องไหนมาพูดเอาไม่มี เว้นแต่ดูทางในเนี่ยเรื่องใหม่มีอยู่ทางใน ถ้าอยู่นอกโลกไม่มีมีแต่เรื่องเก่าๆเรื่องเขาที่มันที่เราพูดกันเหมือนกับเป็นก้อนหินก้อนดินมันทับกันอยู่นั่นแหละทับสมกันเรื่องเก่าๆเรื่องพ่อเรื่องลูกเรื่องเต้าเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องอะไรเรื่องเก่าๆเขาเรียกอวิชชาเขาว่าจิตมันไม่ไปทางหน้า จิตมันจมในเรื่องความทุกข์ความเศร้าหมองความเจ็บเรื่องอะไรมาคิดแล้ว คิดแล้วแก้ไขไม่ได้มันเป็นเรื่องความคิดมันไม่ใช่เกี่ยวเรื่องการทำแต่นี่มานั่งดูความรู้สึกดูลมหายใจขนาดดูลมหายใจอย่างเดียวนะแต่จิตมันไม่ไปปั๊บเนี่ย มันก็เริ่มรู้เรื่องลมหายใจพอทำมาลมหายใจไอ้ก่อนทำเขาว่าก่อนทำไอ้ตัวสติแล้วมันยังน้อยอยู่ก่อนทำ ตั้งสติไว้ที่ลมหายใจเห็นไหม แต่มันสติยังไม่ทันยังไม่สมบูรณ์มันก็มันมีสติมันอยู่แล้วมันมีอยู่นิดนึงสติก็คือระลึกได้ทำตอนนี้ เบา พอเราไประลึกเฮ้ยเมื่อกี้มันเป็นไงระลึกบ่อยๆทำไม ระลึกบ่อยๆทำบ่อยๆทำบ่อยๆจะเข้าใจเนี่ยระลึกบ่อยๆอันนี้พอเราจิตไปข้างนอกเราก็รู้โอ้นี่มันอวิชชายาไปกินแหละรู้อย่างนี้มันก็รู้อย่างนี้มันก็สะบัดสะบัดเลย เฮ้ยไม่คิดเรื่องนี้ว่ะพอเรารู้ว่าคิดเราก็เบี่ยงไปคิดเรื่องกุศลให้ได้เขาว่าเรื่องบุญเรื่องความดีให้ได้เขาเราเปลี่ยนจิตเปลี่ยนความคิดอย่าให้มันไปตกพอมันตกเรื่องความคิดไม่ดีมันจะสร้างเรื่องความคิดไม่ดียาว นี่คำว่าจิตมันไปทางหน้าหรืออยู่คงที่แล้วรู้จักว่าอยู่คงที่ไหมมันอยู่คงที่เข้าใจไหมเข้าใจว่าตัวเองเมื่อความคิดของตัวเองมันอยู่คงที่ มันไม่ยอมไปทางหน้าที่มันไปทางหน้าเขาเรียกว่าเจริญถ้ามันไม่ไปเนี่ยเขาเรียกว่ามันโง่มันงงมันอยู่กับที่ที่เพลงมันบอกอกหักซ้ำสองนั่นน่ะมันจะมาซ้ำสองซ้ำสามตรงไหน ไอ้อกกันเดียวนั่นน่ะ อันนี้มันคำพูดแต่จริงอกมันไม่ได้หักความจริงมันไม่ได้หักที่ไหน
ค่ะ
มันว่าหักเขาหักอกอกหักบ้าง
ค่ะ
หักเขาบ้างเขาหักเราบ้าง เปลี่ยนกันไปนั่นแหละไอ้คำพูดนั่นแหละมันพูด มันพูดให้ผลคือให้ความทุกข์มันเกิดเฉยๆก็มันไม่ได้หักได้แล้วนั่นแหละแบบนั้นแหละเขาพูดว่าภาษาธรรมเขาเรียกเพ้อเจ้อไอ้นั่นเขาเรียกภาษาธรรมเขาเรียกเพ้อเจ้ออย่าไปพูดอย่างนั้นมันเพ้อเจ้อมันไม่ได้หักได้หักไหนใครมีใครหักที่ไหนอกมันไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเขาว่าอกหักเขาหักเรา ฟังไงฟังเขาไปอย่าไปเลยโอ้อันนี้สมมติมันเป็นแบบนี้ตัวนี่เข้าใจยังไงโอ้อวิชชามันเป็นงี้ตัวทำให้เราหลงทำให้เราโศกเศร้าแต่ มันโศกเศร้าจริงๆแต่ว่ามันไม่หัก
ค่ะ
มันก็เจ็บใจเจ็บเลยมันไม่ได้เจ็บถ้าเป็นโรคหัวใจมันเจ็บแท้ มันถูกอยู่ที่ว่าเป็นโรคหัวใจโรคใจวายแบบนั้นเราเกิดมาเราเป็นตัวเล็กไปเห็นตัวใหญ่ๆหมด หูยหัวใจวาย เป็นอย่างเจอยักษ์เนี่ย หรือเป็นอะไรของอะไร ประหลาดประหลาดมาเมาวุ้ยหูยเห็ดดอกใหญ่เว้ยไอ้เห็ด นี่แหละ มันก็อธิบายได้มันใหญ่กับเรื่องของมันเห็นว่า เราไปทำใจเรื่องมันได้จริงๆแล้วมันอยู่ทางนอกเรื่องว่าโอ้ทางนอกแล้วมันก็ไม่เป็นอะไรเขาเรียกว่าอวิชชาเราไปจำอยู่เขาเรียกว่าเป็นอวิชชามันจะคิดอยู่บนอยู่นั่นคำว่าวิชานี่หมายถึงว่าเรื่องสติเรื่องความคิดเรื่องความนึกเรื่องภาษาเรื่องเวทนานี่พอเรารู้เรื่องนี้เขาเรียกปัญญามันเกิดเขาเรียกธรรมมันเกิดลูกเขาเรียกรูปภาวะธรรม
ค่ะ
ด้านในด้านในมันเป็นวิชาแต่ด้านนอกเป็นอวิชชา ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เราคิดเราโอ้เป็นอวิชชาด้วยเราก็จะได้เป็นนั่นทำดู เรื่องอะไรข้างนอกคือเรื่องเก่าๆอวิชชามันก็จะสร้างเรื่องของมัน ถ้าเรารู้เรื่องวิชาวิชาก็สร้างเรื่องของมันคือกัน
ค่ะ
นั่นแหละ ไม่ใช่ว่า ใครเหนือกว่าใครไม่มีใครเหนือมันก็อยู่ธรรมดาแต่ตัวเจ้าของมัน อันนี้ไอ้ใครอ่ะคนไปคิดอย่างนั้นเขาว่าตัวนี้ไปอย่างนึงตัวนี้นึงก็ตัวลูกไงตัวสติ ไม่ใช่ตัวสติ ตัวเราก็นั่งดูเฉยๆดูสติมันทำรู้แต่นี่เรารู้อย่างนั้นมันดูมันทำงานด้วยกันมันคุยกันมันพูดกันมันยุ่งมันก็นั่งดูมันเฉยๆตัวรู้ก็ไม่รู้รู้ของมัน มันไม่ใช่รู้ใช่ไหมเอ้าแล้วนอนเนี่ยปวดขี้ยังรู้เฮ้ย มันน่าจะหลับด้วยกันมันก็ไม่เห็นหลับ
มันปลุก ค่ะขี้กับเยี่ยว
นั่นแหละ มันไม่ต้องไปหาที่อื่นที่ไหน นั่นแหละเขาเรียกปัญญามันรู้ รู้แต่มันรู้จะเอาที่ข้างนอกแต่รู้จะเอาของดีเข้าในตัวเอง มันไม่รู้หรอกนี่
ค่ะ
ว่าทำยังไงดีเขาบอกว่าสติหนึ่งสมาธิหนึ่งความสงบหนึ่งมันดีมันนั่นแล้วมันก็อยู่ทางในนั่นแหละมันได้อยู่ทางนอกที่ไหนอันนี้กูเนี่ยทางนอกหาไม่พบมันอยู่ทางใน
ค่ะอยู่ข้างใน
ทำไมจะไม่เห็นทำไมจะไม่ได้วันหนึ่งเราคิดด้านไหนว่าด้านไหนมันมีอะไร มันมีอะไรแบบทางนอกไหมเรามาเปรียบเทียบเลยทางนอกมันมีด้านนอกนอกกายเรามันมีอะไรเรื่องมันทุกทางนั้นแหละทางนอกอันนี้เรามานั่งทางธรรมมานั่งทางธรรมทางไทยเขาดูทางในแล้วนี่เอาด้านทางไหนก็มีอะไรนี่ เอาไว้ค้นหา
ค่ะ
มันมีตัวคิดหนึ่งตัวนึกหนึ่งตัวผัสสะหนึ่งตัวเวทนาหนึ่งสัญญาหนึ่งแค่นั้นเอง
คงให้ปัญญา
ไม่มีอะไร มันมีอยู่สี่โรงงานโรงงานปอด ลงมันขึ้นออกอะไรหายใจมันก็ออกไปจากปอด ตอนนี้เขาเรียกว่าถ้าหายใจมันไม่ดีเขาเรียกว่าปอด มันตันเพื่อปอดมันสกปรกปอดหายใจไม่ดีเขาก็เรียกว่าทุกเวทนาที่มันอยู่ที่ปอด ต้นขั้วมัน ไล่มาจากต้นขั้วเลย หายใจดีมันก็ไปว่าสุขเวทนา ปอดมันทำหน้าที่สองอย่างแต่ที่มันเฉยๆปอดไปทำงานมันไม่มีหลักที่คำว่าเฉยๆไม่มีแต่เฉยๆเนี่ยมันเป็นตัวโง่มันตัวคิดไม่เป็นเฉยๆตามจริงมันหายใจตลอด แต่นี่หนึ่งโรงงานแหละ สอง โรงงานตับตับมันทำอะไรไม่ใช่ตับหวานอย่างเดียวนะ มันมีดีอยู่นั่นดีอยู่ตับอ่ะ
ค่ะ
ดีมันเกาะอยู่ตับอ่ะดีจำตัวนี้ได้ไหมวะดี ตัวดีหวานเป็นลมคมเป็นยาตับมันหวานก็เป็นลม ก็เรียกตับใหญ่บางตับบวมบางตับแข็งบาง พวกนี้เป็นลม ลมมันเข้าอยู่นะอาเกียด
อันนี้ไม่เคยได้ยินธรรมะมันรู้สึกตัวโหสุดๆเลย
จิตตนคร จิตตนครนี่บอกแล้วไง
อืม
ก็มีโรงงานอยู่4โรงงาน
ค่ะ
เนี่ย
ข้างใน
เออ
สุดๆเลยอ่ะละเอียดออกมาแปลละเอียดแต่ทำไมมันทึบจังเนี่ยฮะเออแล้วมัน
กันนะ แล้วเปรียบ
แต่นี่เราไม่เคยดูตับดูไตเราบอก
ไปเรื่อย
อ๋อ
ท่านี่แล้วก็มีตับ
มันดูยังข้างในยังไม่เห็นอ่ะ
แล้วก็มีหัวใจท่านี่
ๆค่ะ
อืม
หัวใจมันทำอะไรมันดีมันเสียใจแบบนั้นเหรอ
ค่ะ
ที่มันเขาว่าที่เราแค่คำพูดว่าดีใจเสียใจ มันเป็นเวทนาคือเรา
ค่ะ
อืม
ตัวนั้นตัวรับ
หัวใจมันก็ฟอกเลือดมันก็ได้หยุดไม่ได้หยุดหายใจที่เราถ้าเราจิตละเอียดเราจะได้ยินหัวใจเราเต้นโรงงานมันก็โรงงานเพิ่มเราก็ดังดูโรงงานกุ๊ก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 โรงงานกุ๊กกุ๊กกุ๊กปอดมันก็ฉีดมันก็ฉีด ตับก็เหมือนโรงสีโรงงานสี่โรงงานกุ๊กกังกุ๊กกัง นกคูเลยโอ้
อ๋อ
ไม่ได้ยินตัวเองคือไม่ได้ยินตับตัวเองเราจิตมันเบาไม่ได้ยินเสียงกุ๊กกุ๊กกุ๊กอยู่นั่นนั่งอยู่ในโรงงานมันอยู่ในกลางโรงงานสิ ถ้าลมหายใจถ้าเราทำหายใจถูกหายใจคือเราจะได้ยินหัวใจเราเต้น
ค่ะ
เสียงโรงงานได้ยินปอดเรายินตับเรา ถ้าเรายังวุ่นวายข้างนอกเราไม่มีโอกาสได้ยินครั้งมันอยู่ในตัวเราเรายังไม่ได้ยินว่ามันทำอะไรบ้าง พอได้ยินปุ๊บเนี่ยมีคนสั่งงานอยู่ในโรงงานนั่นนะ มีหัวหน้ามีอะไรคือกันหมดสั่งงานข้างนอกเลย
ค่ะ
โรงงานมันมีกำแพงกั้นคือกายเราเนี่ยกั้นไว้เป็นกำแพง เป็น กำแพงโรงงานโรงงานอยู่นั่นโรงงานมันก็มีงานแล้วมีคนคุมไอ้ตัวอารมณ์เป็นหัวหน้าใหญ่ ไอ้ตัวใจมันเป็นรองประธาน
ค่ะ
เป็นคนดูบริษัทไอ้หัวหน้าใหญ่เป็นเจ้าของบริษัทคืออารมณ์ถ้าทำไม่ถูกหัวหน้าใหญ่มันด่าเลย
ค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะ
ตอนนี้สามโรงงานอะโรงงานปอดโรงงานตับโรงงาน
หัวใจ
หัวใจโรงงานไตฟอกทำผ้าไหมอันนี้
ค่ะ
ฟอกมันมีฟอก
ไป ค่ะ
คือทำความสะอาด มีสี่โรงงาน มันก็ทำท่อน้ำโรงงานก็มีท่อน้ำเสียออกเขื่อน
ค่ะ
แบบทั้งนอกสิเสียบอลทิ้ง ออกทั้งนอกสี่โรงงานมีประตูเข้าอยู่5ประตูกำแพงมันกำแพงก็หมายถึงว่ากายกำแพงอ้ามงอบโรงงานมันมี ทางเข้าอยู่4ทาง5ทางบอก5ทางโรงงานคันหนึ่งทางหนึ่งทางสายเอกทางว่าทางมิตรภาพคือสายอยู่ไปทางปากวิ่งเข้าได้สบายแล้วก็วิ่งเข้าได้รถขนผัก รถขนแกงขบะหมี่บ้ารถไก่รถอะไรวิ่งเข้าได้ทั้งหมด
นี่ไงค่ะ
ทางใจทางใจทางใจมันทางมิตรภาพ
ค่ะ ทางใหญ่ ค่ะมิตรภาพ
บักมี 4 เลนบัก 6 เลนนั่นแหละอันนี้
วิ่งผ่านทุกสายเลย
เขาได้เลย
ค่ะ
กรุงเทพถึงเชียงรายอะ
ค่ะ ทุกสายวิ่งผ่านนั่นเลย
เอเชียประเทศไทยทุ่มเทหลายพันล้านน่ะนะ
เออ
แต่นี่มันก็มียามอยู่นะมีตัวไม่ยามไม่ไงยามมันก็คือไอ้ตัววิญญาณเป็นยามถ้ายาม
ค่ะ
นี่มันเข้าตมโนถ้ามันคงกับตมโนนี่มันก็ โรงงานก็ไม่วุ่น
ค่ะ
ถ้ายามนี่มันไปคล้องได้คนข้างนอกไอ้พวกขับรถข้างนอกส่งผักส่งไก่นี่วุ่นเลยยามนี่สมัยตัวยาแปลว่าผู้หญิงแปลว่าตัณหา
ค่ะ เด็กเสิร์ฟ <laughs> เด็กเสิร์ฟบิน
แปลว่าเด็กเสพขา ขาวๆ ฮะ
อ่านทั้งรูปนี่เด็กเสิร์ฟ
มันชอบเสพชอบบริการชอบเอาใจเขา
ค่ะ
อันนี้มันก็ไม่ครบคนไอ้รถมันก็ขายยาบ้านี่มันก็ส่งยาบ้ารถส่งไก่ส่งยาเสพติดก็หมายถึงว่าอาหารถ้าวิญญาณนี่มันไปร่วมได้ คนข้างนอกหรือรถข้างนอกเนี่ยเสร็จ ประธานเนี่ยคือมโนคือใจมึงต้องเสียแท้มึงต้องเสียหายแท้
ค่ะ ค่ะ
มึงต้องโดนด่าแท้เพราะว่าอารมณ์มันเจ้าของโรงงานเขาด่าแท้มึง
ค่ะ ตัวอารมณ์ ค่ะ
เขายังบอกว่ามีเขาทำอารมณ์ยึดนิพพานเป็นอารมณ์เห็นไหมทำให้อารมณ์ประโยชน์จะให้อารมณ์มันซ่านอย่าให้อารมณ์มันขุ่นมัวอย่าให้อารมณ์มันเศร้าโศกเห็นไหมเจ้าของมันคืออารมณ์แล้วนี่เรามาทำอารมณ์ได้มันก็เซ็ตที่กัน
ค่ะ <laughs>
อยู่ที่อารมณ์ของเราเราไม่ไปกดอยู่ทางนอก
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ไปอยู่ทางไหน
ค่ะ
นี่ทางเหนือทางเอกสายเอกสายย่อยสองเลนอันนี้สี่เลนนู่นน่ะไอ้สายทางปากนี่สี่เลน
ค่ะ ค่ะ
รถใหญ่10 ล้อพุ่งมาพุ่งรถเขาได้หมด รถเข็นหินขนทรายเขาได้หมด นี่มันเป็นสร้างโรงงานเลยทางนี้ทางใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ทางที่สองก็ทางหูทางสองเลนอันนี้
ค่ะสองเลน
ก็ยามเหมือนกัน
ค่ะ
ยามคนยามในยามมาสำนักเดียวกันแต่หัวหน้ายามมันอีกอย่างหนึ่ง นี่มันเป็นลูกยามคือวิญญาณนี่ แล้วทางหูอีกทางจมูกอีกทางหนึ่งสองเลนทางตาอีก
ค่ะ
ทางหูอีก อ้าวมันมีโอกาสวิ่งเข้ามันไม่เข้าทางปากก็เข้าทางหูเลยถ้าไหนคันไหนคันน้อยๆคันไหนคันใหญ่คันใหญ่เกินไปรถแต่โลกมันก็เข้าทางปากได้ทางเดียวทางน้อยๆก็นั่นก็เข้าได้อีก
ค่ะ
ทางปากเลยแล้วนี่ไหนแค่มันลึกลับมันก็เข้าทางหูอ้อมไปเข้าด้านหลังด้านทางข้าง อ๋อ พอมันอ้อมเลยทางมันเข้าอ้อมมาอ้อมมันเลย แล้วนี่คนรับผิดชอบคือไอ้มโนอย่างเดียวคือใจยามถ้าเกิดถ้ายามถ้าเราไม่รู้เรื่องยามนี่ยามมันไม่ทำยามไม่อยู่ไม่เข้าข้างเรานี่เสร็จเลยโรงงานเจ๊ง
ค่ะ
เพราะมันโกงมันเขาเอากฎหมายมึงเอาอะไรขนของเราออกไปบ้างขนเขาก็ออกขนเขาก็มาบ้าง ดีๆมันขนยาบ้ามาให้สักรถ เขาจับได้ตายนี่หัวหน้ายามก็ตรวจเขาเรียกว่าสติตัวเล็กเป็นหัวหน้ายามยามมันต้องตรวจยามก่อน ตรวจวิญญาณมันอยู่ตามห้าประตูหัวหน้ายามเขาก็มาตรวจเวลาเขา ถ้ายามมันถ้ามันปกติยามมันไม่หลับมันไม่หลับยาม มันไม่หนียาม มัน แต่ยามของเรามันทิ้งหน้าที่หมด
ค่ะ
เราเลยไม่ได้ตรวจ
ค่ะ
เราไม่ตรวจแปลว่าเราไม่ได้ทำสติ
ค่ะ
เราไม่ได้ดูตัวเอง
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ ถ้าเรารู้ตัวตัวเองตัวตรวจย้ำเราก็มีสติ
ค่ะ
อะไรจะเข้ามาอารมณ์โกรธเขาจะเข้ามาก็เข้าไม่ได้ เดียวกันเราจะออกไปยามก็ตรวจคือกันนี่
ค่ะ
เพราะเราไม่ใช่ผู้จัดการผู้จัดการออกไปเราระวังไม่ได้หัวหน้ามันอารมณ์มันแค่นั้น แล้วหัวหน้าอารมณ์มันก็เสียอารมณ์เขาโดนเขาว่าเขาอะไรกันมันก็ไม่นั่นอันนี้มันอิจฉาริษยาคือตัณหาเนี่ยมันไล่เลยอารมณ์นี่เราก็โอ้ยหัวหน้าไปก็เราก็ยอมรับว่าเราเป็นลูกจ้างเขาลูกจ้างอารมณ์ไว้
ค่ะ
เราเป็นขี้ข้าของอารมณ์
ค่ะ
เราก็ยังมีเรื่องเดียว
ค่ะ
อันนี้มันขี้ข้าของตัณหา
ค่ะ
ทีนี้ยามมันไง ยามมันเพราะ ยามมันนั่นแหละยามเรามันอยู่ฝ่ายเราแต่ว่ามันไปคบฝ่ายเขา
ค่ะ
มันเป็นเลยเขาเอายามของเราไป
ค่ะ
ยามเราก็โป้เหลือเกินไว้ใส่เป็นยามนุ่มขาสั้นขาวๆกัน
ตัวมันหลอกหลอนเราให้เพลิดเพลิน
มโนมันก็รู้เรื่องทางไหนหมดแล้วมันจะมาดูทางนอกรู้เรื่องอะไรวิญญาณเนี่ยมันอยู่ทางนอกวิญญาณมันอยู่วิญญาณนังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยงวิญญาณอนิจจาวิญญาณไม่ใช่ตัวตนวิญญาณสร้าง วิญญาณนังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยงวิญญาณ รูปังอนัตตารูปไม่ใช่ตัวตนสัพเพสัตตา สัพเพปานาสัพเพ
สัพเพสังขารา
ตอนนี้สัตว์ภาษาบาลีมันแปลว่าความโกรธความ อิจฉาความสะดุดไล่ความ หึงหวงความห่วงกังวล แต่ถ้าเรามนุษย์เราไปไม่เป็นเราก็ไปว่า ปานาไปว่าห้ามฆ่าสัตว์ห้ามฆ่าในป่าห้ามฆ่าไก่ห้ามฆ่าหมูไปอยู่ข้างนอกแล้วนี่เรามาอยู่วัด ตอนนี้ ก็ยังไปฆ่าสัตว์อีก
ค่ะ ค่ะค่ะใช่หลวงพ่อ
นั่นดี
ยังพกมาเต็มเลย
คือยังตามเอาสัตว์เอาสิ่งประหลาดมาอีก ยังตามเอาวิชามาอีก
กินแน่พุงเลย
เออ
นะ อันนี้เราไม่ได้ฆ่าแต่ว่าเราความคิดมันฆ่า
ค่ะ
นี่ความด้านฆ่าด้านในสิเราก็รู้โอ้นี่ความคิดมันฆ่าตัวนี่
ค่ะ กิเลสทั้งหลายทั้งแหล่
นั่นมันก็ว่ากิเลสอย่างลึกนั่นลากอันนั้นมันเป็นตัวติดตัวที่มันตัวรับแลมือไม่ได้ฆ่าแต่ว่าความคิดมันฆ่า
ค่ะ
แล้วก็โอ้ดูความคิดไปที่โอ้คิดแบบนี้มันคิดไม่ดีแบบนี้เองดูเข้าใจความคิดถ้าด้านไหนด้านความรู้สึกมันก็คิดด้านความรู้สึกนี่ไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งคิดไม่ดีอันหนึ่งอารมณ์ไม่ดีมันคนละเรื่องกันนะ
ค่ะ
ดูทั้งสามท่านนู่น มันจะเกิดทางไหนก่อนตัณหาเกิดทางไหนเกิดทางจิตทางความคิดตัณหาเกิดทางอารมณ์ตัณหาเกิดทางกาย
ค่ะ ค่ะ
ตัณหาเกิดทางวาจามันไม่มีตัณหาก็ไม่เกิดทางกายอารมณ์ก็ไม่เกิดปากมันก็พูดคนนั้นสวยคนนั้นนั่นนั่น
ค่ะ
นี่เกิดทางปาก
ค่ะ
เขาเรียกว่าปากเขาเรียกว่าจีกรรม
ค่ะ
ปากปฏิกรรมนะ ก็มีมาอยู่สี่ทางนั่นเองมันมีสี่อาการนั่งไปคิดถึงผัวเนี่ยโอ้คิดถึงความเศร้าหมองเนี่ยบาปตัวการไปอยู่เนี่ยเขารู้จักให้รู้จักมันไม่ใช่ว่าเราจะไปห้ามตลอดไปเรารู้จักเราจะคิดเป็น คิดอย่างนี้มันมีประโยชน์อย่างคิดเป็นมันจะมีพลังของมัน
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าให้ห้ามความคิดแต่ว่าให้รู้จักคิด
ค่ะ
คิดแล้วก็ให้แยกความคิดให้ถูก
ค่ะ
มันไม่ใช่คนตายบ่จะให้มันไม่ให้มันคิดไม่อยากคิดกันแต่มันคิดเอง ก็รู้แล้วมันคิดเองนะ
ค่ะ
ทำไมหลวงพ่อจะไม่รู้ แต่เราพอรู้จักคิดเรามันจะเบี่ยงความคิดไปคิดอย่างอื่นได้มันจะไม่จมอย่างนั้นพอคิดไปนานสมองก็เริ่มซึมมันก็เริ่มไปเพราะว่ามันไม่ได้สมปรารถนา คิดแล้วไม่สมปรารถนาก็จะซึมจะเศร้าเราจะได้เบี่ยงซะเบี่ยงไปคิดอย่างอื่น คิดที่มันทันต่อเวลา คิดเวลาที่มันเป็นไปได้ ไม่ใช่ห้ามความคิดแต่จะเบี่ยงความคิดได้ รู้ว่าคิดแบบนั้นมันไม่เกิดประโยชน์เลยคิดให้มันเศร้าให้ตัวเองมันเศร้าให้มันตัวมันเบาให้ตัวมันอ่อนเพลีย ก็ถือว่าโอ้ มันมีผลไปถึงกายไอ้ความคิดแบบนั้นมันถึงกายให้กายอ่อนกายเบื่อหน่ายกายเศร้าหมองกายทำซึมซึมไม่อยากทำอะไร เดี๋ยวก็ได้เช็คคำหนึ่งก็จะไปขอตายละ
ค่ะ
ได้เช็คกันหนึ่งก็เดินถือไป
ค่ะ
ต้นไหนดีวะ
<laughs>
ความคิดแบบนั้น ในความคิดอารมณ์ อารมณ์นี่มันอยู่ในเวทนา ความคิดเนี่ยเขาไปว่าของในจิต เขาอะไร จิตมันเป็นแปลจิตนี่มันเป็นอุปทาน อุปทานขันธ์
ค่ะ
อารมณ์เนี่ยมันเป็นเวทนาขันธ์
ค่ะ
มันก็มาเกี่ยวกับขันธ์มาเกี่ยวกับกายอีก
ค่ะ
ถ้ารูปก็รูปขันธ์รูปก็ไปก็รูปคนนี้มาเฉยเนี่ยรูปขันธ์เราก็รูปเขาก็รูป
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ไปยึดความสวยข้างนอก
ค่ะ
ตัวเองสวยว่าเกิดมาไม่สวยคือเขาไม่อะไรก็ตำหนิตัวเองกูไม่ทำอะไรคือเขาแต่มีเหมือนเขามือก็มีอะไรมีเหมือนเขาทุกอย่าง
ค่ะ
นี่รูปเขาเรียกว่ารูปเวทนารูปขัน
ค่ะ
เอารูปขันมาเอารูปขันไปยึดติดกับรูปขัน
ค่ะ
นี่พูดเรื่องขันขันว่ามันออกปากกัน
แต่มันไม่ขัน
มันออกปากกันแหละ
ค่ะ
ถ้ามันไม่ขันมันก็ซึม
ค่ะ
ก็ตั้งตามันบานก็ทำตาเราไป
ค่ะ
ตาดีๆทำตาละห้อย ทำแบบตาแบบหมาง่วงนอน
ค่ะค่ะ
หมาง่วงนอนเป็นไงล่ะ
แล้วมาดูอย่างพ่อ ดูพ่อก็รู้นะ ทำไม่ดูอยู่
เหมือนหมดบทบาทนั่นนะ
ค่ะ
จากตึงได้ให้หายหัวเราะได้
เอาอันเพิ่นสิว่าเด็กเสิร์ฟบ่อ่ะแม่คะค่ะบ้านไหมคะหนูหัวสักอยู่ผู้เดียวอยู่
เด็กเสิร์ฟ
เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟ
พอเห็นเราเราก็รู้
ถึกจุดมัดเลยนะเนาะ
เออ
พอเห็นเรามันก็เสียสีแบบเราอายุมากสมมติเราเป็นผู้ชาย
ค่ะ
ผู้ชายเห็นผู้หญิงผู้หญิงเห็นผู้ชายก็เหมือนกัน ผู้ชายเห็นผู้หญิงก็เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าเรา แก่ไปเห็นเด็กเสิร์ฟหนุ่มๆอะไร ไอ้ตรงนี้เป็น เขาเรียกอะไร
หน้าท้อง
ฮะ
หน้าท้อง
ซิกแพคมันร้อนมันก็เกิด
อะไรสิ
ก็ไม่รู้แล้ว
ซิกแพค
ซิกแพค
เพกกล้ามท้อง
กล้าม
เป็นร้อนๆนั่นน่ะท้องอ่ะซิกแพค
เป็นมัดมัด
ทันไหมทันไหม
ตอนนี้ก็พอแล้วไปก็ซิกแพคเลยก็ไปเห็นถ้าผู้ชายไม่เห็นมันก็ เห็นซีแพคมันขึ้นเขื่อนตอนซีแพคมันขึ้นตรงนี้
<laughs> โอ้ค่ะ
ซีแพคผู้หญิงมันขึ้นตรงนี้เลยซีแพคผู้ชายขึ้นตรงนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ <laughs> ใช่
แล้วนี่มันก็เดินไปมันก็สนใจมันก็เสียดสี
ค่ะ
เขาว่ามันพอเขาว่าความอยากมันเกิดเกิดตัณหา
ค่ะ
เกิดตัณหาภาวะตัณหานอนมันก็นอนไม่หลับเลยคิดถึงเขาวิวัฒตัณหาก็
ค่ะ
หาทางออกมึงเผลออะไรกูไปกันแบบกูเผลออะไรกูไปอะไร มันจะเกิดวิวะวิวะแล้วก็เข้ามาทางกาย
ค่ะ สัตว์มีเขาอยู่หน้าอกสัตว์มีเขาอยู่หน้าอก
มันก็จะพากายไป นั่นแหละพระพุทธเจ้าบอกมนต์อะไรกันไม่ได้เลย
ค่ะ
กันผีกันอะไรพระพุทธเจ้าสอนหมด ไม่ต้องกลัวเป็นสาวกไม่ต้องกลัวกันผีกันอะไรกันของมนต์ดำมนต์แดงมนต์อะไรอะไรหมดกัน
ค่ะ ค่ะ
ชนิดมันนั่นไม่รู้จะสัตว์ประเภทไหนก็ไม่รู้ที่ตรงเขาอ่อนเขาตรงหน้าอกกันไม่อยู่พระพุทธเจ้าว่า
<laughs>
เลยต้องเลยแต่สาวกต้องป้องกันเราเอง
ค่ะ
บอกมัน
ถ้าเหลืองหลุด
สัตว์มีเขาบน
บอก
ก็ตอนนั่นแหละ
หน้าอก
ก็มันบอกพระพุทธเจ้าบอกว่ามันฆ่าพระอรหันต์ก็หลายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มนไม่มีใช่ไหมคะหลวงปู่
อันนี้จริง ถ้าเหลืองหลุดก็ตอนนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็ตอนนั้นไปอยู่ตรงบริเวณเนาะอาจารย์ลอย ก็เป็นสิบสิบองค์เลย นั่งไปคนเหนือก็มาใส่เรานี่ว่านั่งมันก็มืออ่อนนี่แหละนั่งก็กลับวัดก็ไม่กลับพระฉันข้าวก็ยังไม่กลับเลยโยมนะโยมนั่นสอง
ค่ะ
พี่น้องกันเที่ยวกว้างตัวอาจารย์ลอยนั่งพ่อไปอาจารย์ลอยนั่งดูเลยดูไปก็ลืมเอาข้าวใส่ปากผิดปากที
ค่ะ
ท่านเราดู
ใส่
มันมีผลถึงขนาดนั้นดูที่
เออ
ค่ะ
นั่งดูเขาลืมเอาข้าวใส่ปากผิดปากแล้วหลวงปู่แหวนเห็นแล้ว
ค่ะ
เออ
ยึดเลยห้ามยึดเลยเข้าห้องด่า
ค่ะ
เออ
หลวงปู่แหวน ของเขาสกปรกเขาสาพาปิดไว้ยังอยากดูเขาถ้ามันสะอาดเขาเปิดให้ดูแล้ว
ค่ะ
แล้วใครจะไปคิดอย่างท่านท่านมันแก่แล้วอ่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่วัยของมันนะ
ค่ะ
วัยหนุ่มมันจะไปคิดได้หรือมันน่ะ
เออ ดูสิขนาด227เนี่ยเพอเว็บนี่ครับเป็นการนี้ไปเลยดูสิ
ก็ดูดิหลวงปู่แหวนมาด่า
อืม
คือมันนึกหลวงปู่ทำไมได้คิดได้โอ้ก็ท่านแก่แล้ว พระหนุ่มมันจะไปคิดอะไรได้เป็นนั้นนะ
โอ้
เขาใส่ปากผิดปากเขา
ค่ะ
ดูขนาดนั้น ถ้าเป็นคู่รักกันล่ะใช่ไหมมันไม่ไป
อืม
ดูดิหลวงปู่ฟันกันเล่าให้หลวงปู่ฟันใครจะไปคิดได้นะ ไอ้เก่งสอนพ่อหลวงพ่อว่าเดินไปบิณฑบาต หมากระดูกเขากระดูกหมูที่เขาต้มจริงเหรอ เนื้อไม่มีขัดมันหลายวันแล้วหมามันกัดกันแย่งกันพี่น้องมันเองแหละกัดกันไอ้ตัวแพ้ก็เลือดออกตัวชนะก็เลือดออกคือกันตัวไหนกำลังได้ก็ได้ไปให้หมาไปเห็นป่ะหากกระดูกไปก็วิ่งไปบังจอมโพนท่านก็เดินไปดูแอบดูมันก็เลือจะมันก็ดังก็ เนื้อไม่มีแล้วแต่ดูเนื้อก็ไม่มีแล้วมันกลืนน้ำลายใครเห็นเรากลืนน้ำลาย
อืม
ท่านก็มาพูดให้หลวงพ่อฟัง ดูมันดูคนรักกันกอดกันมันกินก็ไม่ได้นะ มันได้แต่ดมตะเลียมันไม้กระดูกเนี่ย
ค่ะ
ใครจะไปคิดได้แบบนั้นนะ ท่านแก่แล้วท่านก็พูดได้นี่คิดได้นี่แต่นี่คนมันพันมันจะไม่คิดอะไรออกนะ
ค่ะ
มันจะว่าหาว่าของเกียรติไม่ใช่
ค่ะ
ก็เห็นว่าเขา ฆ่ากันเขาวิ่งกันของกันเสียวซักนู่นเลย
ค่ะ
ทั้งโลกทั้งเมืองน่ะคือใครจะไปคิดอย่างท่านได้แต่ท่าน ถึงแก่แล้วมันถึงลูกโอ้เป็นอย่างนี้ตัวนี้
ค่ะ
แต่วัยของมันน่ะเอ้า
เออมันเป็นอยู่ที่วัยด้วยเนาะ
ค่ะ
มันต้องไวด้วย
ค่ะบางทีเป็นที่วัยของมันก็ไม่หยุดก็มีนะ
อือหือ
ถามตัวเองก่อน
<laughs>
เยอะกับมันก็เป็นบางคนปัญญามันเกิดเป็นบางคนก็ยังว่า
เออมันก็เป็นบางคนเหมือนปู่ว่านั่นแหละเออ
ไม่ใช่ทุกคนกับพระทุกคนก็ไม่รู้เรื่องคือกัน
ค่ะ
พูดให้ฟัง จะคิดตามก็ไม่คิดแล้วดูยังไงมันก็สวยอยู่งั้นแหละผู้หญิง ก็มันเขาว่าที่ว่ามันคู่กันก็ไม่ใช่เข้าละคู่เวรคู่กรรมแต่ว่ามันก็ถ้าพูดดีอะไรก็ดีมันก็อยากอยู่นานๆอยากมีความสุขเหมือนกันนะมันเป็นกำลังกัน มันหนุนกำลังทางใจได้ทางกายได้ก็คือกันแต่ถ้าเราไปย้อนทางโลกมันก็ผิดแล้วพ่อแม่หลวงปู่มันไม่เพราะอะไรบ่ถึงได้กันได้หลวงปู่มานี่ ถ้าจะเถียงกันก็เสร็จแหละ
ค่ะ
อันนี้มันทางธรรมไง
อ่า
ทางธรรมเนี่ยคนที่จะรู้ธรรมเนี่ยมันน้อยนะ
ค่ะ
อืม
อย่าไปออกมามันก็เป็นทางมันเป็นว่าเป็นทางโลกกันนี่ก็เห็นพระอรหันต์สึกไปก็มีก็พอไปหลงยีลานี่แหละ
ไปลงนี่ละ นี่แหละ
ไอ้ผู้ชายหลงผู้หญิงก็เพราะว่าไอ้ผู้ชายหลงผู้ชายนี่ดิไอ้ผู้หญิงหลงผู้หญิงเนี่ยนี่น่าแปลก
เออ อ่าใช่สมัยนี้เยอะด้วยแหละเยอะ
ค่ะ
ผู้ชายหลงผู้หญิงมันก็เพราะว่าอยู่มันก็ยังสมอยู่แต่มันหลงกันเองนี่
เออ
บางเขาใส่แต่งกัน10 ล้านท้องหนักฝรั่งแต่งผู้ชายผู้ชายผู้หญิงอายเลย
อืม เดี๋ยวนี้เยอะมากเลย
อ้าวไม่เป็นไรหรอกอ่ะปล่อยเข้าไป
มันจับเคยตู้ชนกันมัน
ค่ะจับไปตู้ชนกัน
เรานั่งดูทางไหนเราคิดทางไหนดูมันสนุกเลยล่ะมันเกิดญาณเกิดปัญญาปัญญาก็คือมันเกิด
ค่ะ
ปัญญาเกิดขึ้นแล้วเราก็รอรู้สติว่าเป็นอย่างนี้รู้เวทนามันเป็นอย่างเขาก็เรียกว่ามันเกิดปัญญาเขาเกิดปัญญาเพราะคนไหนก็มีปัญญาคนนั้นก็เกิดญาณไอ้ญาณปัญญาสติเขาเรียกว่าวิชามันทำให้เกิดทำให้ความรู้ความให้ไปรู้ความจริงเขาก็เรียกวิชาเกิดขึ้นแล้วกับเรา
ค่ะ
ปัญญาเกิดขึ้นแล้วกับเรา
ค่ะ
แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วกับเรา
ค่ะ
ทำที่เราไม่เคยรู้มันก็ไปมันก็เป็นสายของมัน
ค่ะ
ถ้ารู้ทั้งนอกมันก็อวิชชาเกิดขึ้นแล้วกับเราอวิชชาซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับเรา
ค่ะ
มืดมันก็มืดบอดงงสับมันก็มึนงงง่วงนอนแถวตาขี้เกียจ
ค่ะ
อวิชชาก็มีรูปร่างลักษณะแบบนั้นไม่รู้มันไม่ใช่มันไม่รู้ด้านไหนแต่มันรู้ด้านนอกไม่ใช่ว่ามันไม่รู้เลยเรื่องด้านนอกมันรู้หมดเรื่องทำชั่วเรื่องพูดนินทากันมันรู้จักหมด นั่นอวิชชา
ค่ะ
อวิชชามันรู้แบบนั้น
ค่ะ
รู้เรื่องคนอื่นก็รู้แต่ไม่วิชานี่มันรู้เรื่องตัวเองอวิชชานี่มันรู้เรื่องคนอื่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทางนอกด้วยแล้วก็รู้เรื่องคนอื่นด้วย
ค่ะ ค่ะ
รู้มาก
ค่ะ
ไม่ใช่รู้น้อย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่รู้เลยอวิชชาไม่ใช่ว่าไม่รู้เลย รู้มากถ้าจะรู้ด้านนอก
ค่ะ
มันไม่รู้ด้านใน
ค่ะ
อวิชชาน่ะนั่งตั้ง
ค่ะ
ว่าอะไรมันเอาผักมามันก็ตั้งอ้ามือมันว่าผักอะไรผักกาดมันโอ้มันตั้งกาดเลย
ค่ะ
ประกาศหรือ
นี่มันจะต่อยนะ
ค่ะ
แกงมาลุมบอกแกง500แกงโจร500เอ้า ก็มาลุมมันมาลุมเราแล้วมัน รู้จะ ท่อนมันนับกี่ท่อนนั่นน่ะ
ค่ะ
มันลุมมันจะลุมเรา อะไรวะโอ้ยมันชื่อมันมีหมดเลยเนาะ
เก่ง500
ก็บอกว่ามีหมดก็ยังบอก
แกง 500 แกงโจร500มันจะลุมเราเลย
มีหมดไม่ขาด มีมาเรื่อยๆไม่มีจนก็แล้วกันไม่มีจนมุม
แกง โจรมา มันยก ผักกาดมาว่าอยากกินน้ำส้มตำอยากกินนั่นเฮ้ยจะเป็นนักมวยบ่หนูเอ้า
มันขำลึกซะจนหู
เ
ไปได้หมดเป็นธรรมหมดแหละ
ตาสว่างหมดเลย
ฮ้ยจะเป็นมวยไงหลวงปู่
ฮะ
เก่ง มึงเอาผักนักมวยมาให้บ่ ผักอะไรมาผักกาดไง
<laughs>
ยังงงอยู่เลยเฮ้ยพระนี่หลวงปู่ชาเป็นพระหน้าตายพูดหน้าตายเฉย
ค่ะ
ไม่ยิ้มหลวงพ่อยังยิ้มหัวเราะพระว่านั่นไม่ยิ้มหัวเราะเลย
ค่ะ
เป็นพระหน้าตาย
ค่ะ
อืม
พระหน้าพูด ขำลึกๆนี่ไหนนึกได้ถึงขำ
อืม